คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการดาวน์โหลดแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว kine Master นะครับ อันดับแรกเลย ตัวด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นระบบเอ่อ แอนดรอยด์ ด้านขวามือจะเป็นระบบ iOS นะครับ ก็เข้าไปที่ ของ แอนดรอยด์ เข้าไปที่ Play Store Play Store นะครับ ปังแล้วก็ ค้นหา kine Master นะครับ อันนี้คือ kine Master ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เคยค้นหาไว้แล้วก็เลยมี เข้าไป หน้าตาแอปอยู่ที่ แปดสิบสาม เมกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้ง ระหว่างรอนะครับ ก็จะมาโหลดของ iPhone ไปที่ App Store นะครับ พิมพ์ว่า kine Master นะครับ นี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ kine Master กดเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด จากนั้นก็รอนะครับ รอให้ดาวน์โหลดให้เสร็จก่อน อ่า iPhone เสร็จแล้ว อ่ะ เปิดของ iPhone ก่อนนะครับ ระหว่างรอ แล้วก็เปิดของ แอนดรอยด์ หลังจากเข้ามาหน้าแรกนะครับ ของ แอนดรอยด์ ก็จะถามว่า อนุญาตให้ kine Master เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ไหมนะครับ แล้วก็กดอนุญาตไป อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนให้ครบ นะครับ โอเค อ่า นี่ก็ เป็นการแนะนำนะครับในการดาวน์โหลด ในการใช้ แอปพลิเคชันนะครับ kine Master ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ เบื้องต้นก็จะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาสอน เอ่อแนะนำ ระบบภายในนะครับ ระหว่าง แอนดรอยด์ กับ iOS นะครับ ว่า จะมีลูกเล่นอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับ ไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับ